สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปลดล็อก Cookie run นะครับ ปลดล็อกตัวละครของ Cookie run และสมบัตินะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับ root อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเข้าไปให้ดูว่า Cookie run ของผมยังไม่ปลดอะไรบ้างนะครับ ก็มากันแล้วนะครับ นี่นะครับ สมบัติของผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ ยังไม่ปลดล็อก ไปดูคุกกี้กัน ผมยังไม่ปลดล็อกตัวอะไร นี่ครับ จิ้งจอก แล้วก็ฮีโร่ คุกกี้ ราชินี ลีลา แล้วก็คุกกี้รันโจรสลัดนะครับ แล้วผมจะไปปลดล็อก แล้วเราก็ไปปลดล็อกกันเลยนะครับ เข้าที่ root อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็เข้า Data Data อีกรอบ แล้วก็ให้หา นี่นะครับ .com com.line อะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่าไฟล์ เข้า dn cookie run แล้วก็เข้า line อะไรวะ ที่ข้างหลังมันลงท้ายด้วย data ครับ แล้วเราก็สร้างไฟล์ใหม่ พิมพ์ว่า พิมพ์ตามผมเลยนะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ U ใหญ่ แต่ถ้าใครไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ U ใหญ่ N O C K C เฮ้ย C ใหญ่ O N D I T I O O N O N ก็ L ใหญ่ ก็ I S I S T จุด D J A D X J กดโอเค แล้วเราก็กดไฟล์ที่เราสร้างมาใหม่ครับ กดแช่ แล้วก็เอาไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างตัว M เนี่ยครับ เนี่ยครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ติ๊กข้างหลังเนี่ย ห้ามให้ถูกนะครับ ที่แรกมันจะถูกนะครับ ให้กดโอเค แล้วเราก็สร้างไฟล์ใหม่อีกไฟล์หนึ่ง ชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ข้างหลังมันจะไม่เหมือนกัน U U N O U ใหญ่แล้วก็ N L O ขอโทษนะครับ C K C ใหญ่ แล้วก็ O N D I T I O N L ใหญ่ I S T จุดนี่นะครับมันจะแตกต่างตอนจุดนี่แหละครับ D J B แล้วก็ให้ทำเหมือนเดิมครับ กดแช่ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ กดติ๊กถูกข้างหลังออกหมดนะครับ กดโอเค แล้วทีนี้นะครับ ลองเข้าไปดูกันเลยครับ ว่ามันจะปลดได้จริงหรือเปล่า เข้ามาแล้วนะครับ เราจะมาดูที่สมบัติกัน นี่ครับปลดล็อกเลยนะครับ ผมจะลองใช้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนคุกกี้ไปดูกันเลยนี่นะครับ ก่อนหน้านี้มีคุกกี้ไอตัวเทพธิดาไม่ปลด แล้วก็คุกกี้จิ้งจอกเก้าหาง แล้วก็ฮีโร่อะไรนะครับปลดล็อกหมดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับปลดล็อกหมดเลยนะครับ ปลดล็อกหมดเลย ส่วนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ส่วนใครที่ทำไม่ได้ต้องไป Root เครื่องก่อนนะครับ แต่จะ root ยังไงผมถ่ายไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูที่โปรไฟล์ของผมนะครับ ของ YouTube นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม